เคยสงสัยไหมว่าสมาร์ทโฟนราคาไม่แรงจะสามารถแข่งกับคู่แข่งระดับพรีเมียมได้อย่างไร คำตอบอาจอยู่ที่ Xiaomi Redmi 15C 5G ที่เพิ่งเปิดตัวในหลายประเทศยุโรป ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นการอัปเกรดจากรุ่น 4G ที่เคยเปิดตัวที่โปแลนด์ในเดือนสิงหาคม 2025 แต่ยังมาพร้อมกับสเปคที่น่าประหลาดใจในราคาที่เรียกได้ว่า คุ้มเกินคาดสำหรับนักช็อปที่มองหาสมาร์ทโฟนประสิทธิภาพสูงในงบประมาณจำกัด หากคุณคิดว่าการใช้ชิปเซ็ต 5G นั้นต้องแลกกับความล้าสมัยของสเปคอื่นๆ คุณอาจต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ Redmi 15C 5G ใช้ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6300 ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร ซึ่งมีประสิทธิภาพเหนือกว่ารุ่นเก่าอย่าง Helio G81 Ultra ที่ใช้เทคโนโลยี 12 นาโนเมตร ชิปนี้มีแกนประมวลผลหลักแบบ PTG 76 2 คอความเร็วสูงสุด 2.4 กิกะเฮิรตซ์สำหรับงานที่ต้องการพลังการประมวลผลระดับสูงพร้อมด้วยแกนประหยัดพลังงาน Software 55 6 คอความเร็ว 2.0 กิกะเฮิรตซ์และ GPU Mali 57 MC2 ที่ช่วยให้การเล่นเกมหรือใช้งานกราฟิกมีความลื่น ไหล แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือการที่ Redmi 15C 5G ยังคงแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 6,000 mAh พร้อมรองรับการชาร์จเร็ว 33W ซึ่งถือเป็นความสมดุลที่ลงตัวระหว่างอายุการใช้งานที่ยาวนานกับความเร็วในการชาร์จ แม้จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นเป็น 211 กรัมจากเดิม 205 กรัม และความหนา 8.2 มิลลิเมตรจากเดิม 8.0 มิลลิเมตร แต่ยังคงมีมาตรฐานกันฝุ่นละอองและกันน้ำระดับ IP64 ซึ่งเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับหน้าจอ 15C 5G ยังคงใช้จอ LCD ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 720p แต่มาพร้อมกับการ refresh ภาพ 120 Hz ซึ่งถือเป็นจุดขายที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกม หรือใช้งานที่ต้องการความลื่นไหลแม้ความละเอียดจะไม่สูงเท่ารุ่นอื่น ๆ แต่การ refresh ภาพที่สูงช่วยให้ประสบการณ์การใช้งานมีความสดใสและตอบสนองเร็ว ในด้านการถ่ายภาพกล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล f1.8 สามารถบันทึกวิดีโอความละเอียด 1080p ที่ 30 เฟรมต่อวินาที ซึ่งเหมาะสำหรับการบันทึกชีวิตประจำวันขณะที่กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล f20 ให้คุณภาพพอใช้ในระดับเดียวกันอย่างไร ก็ตามจุดที่หลายคนอาจมองข้ามคือการที่สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ยังมีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรและตัวรับคลื่นวิทยุ FM ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่หายากในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ เมื่อพูดถึงราคา Redmi 15C 5G ยังคงอยู่ในระดับที่น่าสนใจโดยรุ่น 4GB 128GB ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 5,800 ถึง 6,900 บาทขึ้นอยู่กับประเทศขณะที่รุ่น 4GB 256GB อยู่ที่ 6,200 ถึง 8,000 บาท ซึ่งถือเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดในตลาดสมาร์ทโฟนราคาประหยัด แต่ที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการเพิ่มราคา 500 ต่อ 1,000 บาท เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลจาก 128GB เป็น 256GB นั้นคุ้มค่าหรือไม่ หรือคุณจะเลือกซื้อรุ่นที่มีราคาถูกกว่าและใช้ microSD เพิ่มพื้นที่แทน อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และหากคุณคิดว่า Redmi 15C 5G น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคุณอย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับการวางจำหน่ายในประเทศไทยด้วย